สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ เราก็มาถึงหน้างานของเรา แล้ว เราก็จะ นี่แหละค่ะ มาทำถนนเส้นนี้แหละ นู่นจากสีขาวๆนั่นน่ะ มาสุดแค่ตรงนี้ สี่แยกตรงนั้นแล้วก็มาสุดสามแยกตรงนี้ ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ หัวหน้าจรอยก็เริ่มเกาทางแล้วค่ะ เกาลงไป เพราะว่าทางมันเป็นเหมือนน้ำไหลมาแล้วมันกัดเซาะถนนนะทุกคนค่ะ มันก็เดินเหินได้ลำบากสำหรับประชาชนเดินเหินใช้ซอยถนนเส้นนี้เนาะ เราก็เลยได้ งานนี้โดยผู้ว่าจ้างให้เรามา กรีดบดอัดแล้วก็ เสริม รูปร่างเนาะประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ หัวหน้าก็จัดมาแล้วค่ะ เปิดใบผาน จิกมาแล้ว เริ่มจิกขอบจิกอะไรก็ไม่รู้ล่ะ เนาะ เอาตาม ภาษาของเจ๊พึ่งที่ พยายามสื่อให้ FC เข้าใจนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่า ภาษารถน่ะมันยากสำหรับเจ๊พึ่งอ่ะ จริง ดูอ่ะ เราก็ใช้คำพูดซะแบบว่า ใช้เล็บจิกอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่เมื่อกี้เกาเสร็จแล้ว ก็มาจิกอีก จัดไปค่ะหัวหน้าจรอยค่ะ เนาะ นี่ เป็นยังไงล่ะ ฝุ่นก็ฝุ่นจ้ะ หัวหน้าไม่มีอะไรปิดจมูกเลยนะคะนุ่น โอ้ ไปแล้วค่ะ วันนี้ลุยทำถนน น่าจะ ทั้งวันอยู่ที่นี่แหละค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะมีเส้นตรงไหนอีกแต่มีไหมมีนะคะ มี เกรดบดอัดนี่มี แต่ อันนั้นก็คอยคำสั่งอีกก่อนเนาะ อ้าว ไปแล้วติดไปแล้ว โอ้โห อ้าว จิกให้มันเรียบให้มันสวย หรือจะจิกแบบไหนยังไงอันนี้ไม่รู้นะจ๊ะ เนอะอยู่กับพี่ตุงหกล้อดำกรีนจ้ะจากคลิปก่อนหน้านี้ก็เพิ่งไปเยี่ยมเยือนเขามา ไปเห็นแต่ น้องแซมและ ทุกคนในทีมงานนะคะแต่ไม่เห็นป่าตุงไม่รู้ป่าตุง มาอีท่าไหน พอจะเพิ่งมาถึงนี่ป่าตุงก็โผล่มาเหมือนกันโอ้ จริงจ้ะ จริงๆดูอะแต่พี่เนตรนี่สงสัยไปหาน้องอาร์มน้อยสงสัยจะไปหาน้องอาร์มน้อยจริงๆค่ะทุกคนค่ะ นู่น โหหัวหน้าจร๊ย ใส่จวดย่าไปหอยพูนแล้ว ระยะทางก็ไม่ไกล เท่าไหร่นะคะทุกคนค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นงานซ่อมแซม นี่นะคะงานนี้เป็นงานซ่อมแซม ก็ เราก็ทำไปตามท้องเรื่องเนาะ ตามที่ผู้ว่าจ้างท่านได้จ้างมาแต่แบบไหนยังไงอันนี้เจ๊เพิ่งไม่รู้นะคะรายละเอียดลึกๆเจ๊เพิ่งไม่รู้นะคะเอาเป็นว่าเจ๊เพิ่งก็ จะเก็บรายละเอียดฝาก FC ทุกคนทุกท่านเนี่ย ค่ะ เจ้ายักษ์เกรดเดอร์ บรรยากาศวันนี้อึมครึมมากเลยนะคะทุกคนคะ หลายๆพื้นที่ได้ยินข่าวมาว่าฝนตกแล้วแต่พื้นที่ของทางอำเภอบ้านกรวดยังไม่ตกนะคะแค่อึมครึมแต่ถ้ายังไงก็ ให้เสร็จงานถนนนี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยตกนะ แหมอย่าโดดลงแห้งหลาย อันตรายน้ำขา อ่ะ <laughs>
นี่เยอะเยอะครับ ถ่ายรูปด้วย นี่อัดมาจากบริษัท
อ่ะหัวหน้าก็ยืนคุมสิจ้าอาโบก โอ้โอ้อ่ะ โอเค หัวหน้าสั่งการแล้ว นี่ลูกรังของ
แล้วมองให้เป็นหินเลย เอ๋ก็ว่าอย่างนั้น ลูกรังนะครับ
มันกับลูกล่างทั้งเบิดนั่นล่ะ
ลูกรังก็ลูกรัง
ลูกรัง
เพราะต้นเกตเคยบอกเราแล้วว่ามองให้เป็นลูกรัง เส้นนี้เศษหินทุบไปเป็นลูกรัง ก็ทางไว้งั้น ก็ช่างมองว่าเป็น ก็ว่าไปอย่างนั้นเลย แต่ลูกรังครับ สวยมาก ลูกรัง ก็ต้องเก็บ
ไป นี่ เจ้ายักษ์เกรดเดอร์ของเรา จัดการได้เรียบในพริบตา หัวหน้าโจยเจ้านี่เก่งอีหลีเด้นี่เนาะหัวหน้าโจย ป้าจิเธอ สมบุกสมบันอีหลีเด้หัวหน้าก็ได้
รอก่อน
โอเค
รอก่อน
ไปดูสรอก่อนโอเค
รอหม้อใหญ่
ไปทายหมอมใหญ่ๆมาให้เบิ่งหน่อยเด้อ เอากระสมซื้อเขานะกะเขาว่าสรหม้อใหญ่ก็บอกไว้ไปทายหมอใหญ่ๆมาให้ดูด้วย <laughs> ตรงไปแล้ว หัวหน้าจรด หันมาอีกรอบ รอบนี้เปิดใบผานซะแบบคมกริบมาเลยค่ะทุกคนค่ะนี่จะเชฟปะขนาดไหนเอาให้เนียนเชฟบะหรือว่าตรงแปลนหรือว่าเอาเสมอรึม ประมาณไหนก็ไม่รู้หรอกนะทุกคนเอ้ยเอา แล้วแต่ท่านเถอะอ่ะ โอ้ย โอ้โอ้ว้าวว้าวว้าวโอ้ เนี่ย เชฟ เรียบร้อยปะปะ โอ้ เฮ็ดหาไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ มีงานเท่ากับมีเงินค่ะทุกคนค่ะสู้ๆกันไปดิ้นรนกันไปเนาะ ตราบใดที่ปาก เราก็ยังร้องท้องเราก็ยังหิวเราก็ต้องทำเนาะทุกคนค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะเนาะ สู้ฝ่าฟันไปค่ะทุกคนค่ะ ห้ามยอมแพ้ห้ามย่อท้อและยอมแพ้นะคะทุกคนค่ะเพราะว่ามันจะทำให้เราไม่มีกำลังใจเราจะต้องบอกตัวเราว่า ฉันเก่งฉันทำได้ฉันสู้ เนาะ เอาสมการของเจ๊พึ่งไปใช้ได้นะจ๊ะ นี่ไป ไปเรื่อยๆ โอ้ โอ้โห ลูกรังเดิมอะ FC จ๋าเนี่ยแดงแป๊ดเลย ดูสิ โอ้โห จัดไปหัวหน้า เจ๊พึ่งก็ไม่รู้หรอก วิธีขึ้นถนนเกรดถนนแบบไหนเรียกยังไงเอาเป็นว่า ทำให้ดีทำให้สวยเนาะ ให้ทุกคนที่เขาใช้ เขาที่อยู่ใกล้และใช้ประโยชน์ถนนเส้นนี้ให้ได้มากที่สุดเนาะสำหรับเราเราก็มาทำแล้วเราก็ไปเราก็ไม่ได้อยู่เนาะทุกคนเนาะใช่ไหม ดังนั้นคนที่ใช้ประโยชน์ เขาจะรู้ดีที่สุดนะคะนี่ เขาอาจจะ ต้องเข้าออก สวน เข้าออกบ้าน เราในหน้าที่คนทำเนาะจรรยาบรรณของเราคือทำให้ดีที่สุดเนาะให้ออกมากล่าวว่า ตำหนินี่คือให้น้อยที่สุดเนาะทุกคนเนาะเราก็จะภูมิใจในหน้างานในเนื้องานของเรานี่ สไตล์การทำงานของทีมงานเราก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนคะเนาะคือถ้าเขาใช้ได้ดี เนาะถนนดีเดินเหินสะดวกเขาก็อาจจะแบบว่า ให้พรเราไงทุกคนคิดเหมือนเจ๊พึ่งไหมให้พรเราว่า ขอประมาณว่าขอบคุณเด้อที่มาทำถนนให้ฉันเดิน ขอบคุณเด้อที่มาเกรดบดอาร์ตให้ ฉันก็ได้ทางเขาออกสะดวกสบาย นี่เราก็เหมือนได้รับพรไปในตัวนะทุกคนค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราทำไม่ดีใช่ไหมเขาจะบอกเขาก็อาจจะแบบตำหนิ อย่างนี้สไตล์ของเจ๊พึ่งก็คือจะบอก ตัวเองและบอกคนรอบข้างในทีมงานก็จะประมาณนี้ค่ะเนาะเพราะเวลาเราทำดีเราก็ ถึงจะได้คำชมย้อนหลังหรือไม่ได้ชมแต่อย่างน้อยเราก็คิดเอาไว้เนาะ ว่าถ้าเราทำดีมันก็ต้องได้ดีเนาะทุกคนค่ะอ่ะโอเคเจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊พึ่ง ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ มีข้อสงสัยประการใดเม้นมาได้นะจ๊ะทุกคนจ้าเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะเข้าไปตอบนะคะ โอเค bye bye อย่างเป็นทางการค่ะ สวัสดีค่ะ